สวัสดีครับ วันนี้เรามาตามประเด็นร้อนๆในโลกออนไลน์กันหน่อยนะครับ เป็นเรื่องการตอบโต้กันระหว่างคุณกันจอมพลัง กับสสไอซ์รักชนกศรีนอกนะครับ
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ เป็นประเด็นที่หลายคนให้ความสนใจกันอยู่ตอนนี้เลย
ข้อมูลที่เราจะเอามาเล่าสู่กันฟังวันนี้เนี่ยก็คือมาจากรายงานข่าวเลยนะครับ ที่เขารวบรวมโพสต์ของทั้งสองท่านเอาไว้ เราจะมาไล่เรียงกันดูว่า แต่ละฝั่งแต่ละท่านเนี่ยเขาสื่อสารอะไรออกมาบ้าง ว่ากันไปตามเนื้อหาข่าวเลยครับ
ใช่ค่ะ เราจะสรุปให้ฟังนะคะ ว่าจากโพสต์ของทั้งคู่เนี่ย มีเนื้อหามีประเด็นอะไรที่ถูกหยิบยกขึ้นมาพูดถึงกันบ้าง
ครับผมเริ่มจากฝั่งคุณกันจอมพลังก่อนเลยนะครับ ที่โพสต์เมื่อวันที่ 16 ตุลาคม 2568 ที่ผ่านมา เนื้อหาหลักๆ เลยเนี่ยคือระบุว่าการเมืองสกปรกจริง แล้วก็รู้สึกเหมือนกับว่า ตัวเองถูกดึงชื่อไปเกี่ยวข้องเพื่อให้เป็นประเด็นนะครับ
อือฮึ
ทั้งๆที่คุณกันบอกว่าไม่เคยคุยกับคุณอนุทินเลย ส่วนพรรคส้มเนี่ย อันนี้ตามที่คุณกันอ้างถึงนะครับ ก็ดูจะติดต่อได้ง่ายกว่าด้วยซ้ำหรืออย่างกรณีคุณธรรมนัส
ค่ะ
คุณกันก็บอกว่ามีคนอื่นที่สนิทกว่าตัวเองตั้งเยอะ แต่กลับมาเลือกใช้ชื่อเขา
อ๋อ ค่ะ
ในโพสต์เดียวกันเนี่ย คุณกันก็เล่าต่ออีกว่าตอนที่พยายามส่งข้อความหาคนสองคนตามที่สสท่านหนึ่งขอมานะครับ
ค่ะ ตามคำขอ
แต่กลายเป็นว่าผลที่ตามมาคือ ตัวเองกลับได้รับผลกระทบถูกยกเลิกงานไลฟ์สดไป
อือหือ เสียหายเยอะด้วยนะคะ ตั้ง 600,000 บาท
ใช่ครับ 600,000 บาท คุณกันก็เลยตั้งคำถามขึ้นมาว่า อ้าว แล้วใครจะรับผิดชอบตรงนี้ล่ะ เงินส่วนนี้อดเอาไปช่วยคนอื่นต่อเลย
อืม
คุณกันยังเสริมด้วยนะครับว่า เรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ย จริง ๆ ตัวเองก็ทำเรื่องนี้มานานแล้ว
ค่ะ ก็คือทำอยู่แล้ว
ใช่ครับ แล้วก็ย้ำสถานะตัวเองว่าเป็นแค่ประชาชนคนหนึ่ง ไม่ใช่สสนะ
ค่ะ ทีนี้หลังจากโพสต์ของคุณกันไปแล้ว ทางสสไอซ์รักชนกก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ตอบในโพสต์นั้นนะคะ โดยเริ่มจากการแสดงความเห็นพ้องก่อนเลยว่าการเมืองสกปรกจริง อันนี้จากประสบการณ์ทำงานสสมา 2 ปีของเธอนะคะ
ครับ
แล้วก็ยังแนะนำคุณกันด้วยนะคะ ว่าให้ลองไปถามคุณธรรมนัสดู เพราะว่าอยู่ในวงการมานานน่าจะมีประสบการณ์เยอะกว่า
อือหือ
ส่วนเหตุผลที่คุณไอซ์บอกว่าอยากให้คุณกันช่วยกระทุ้งเรื่องแก๊งสแกมเมอร์เนี่ยนะคะ ก็เพราะเห็นว่าคุณกันน่าจะสนิทกับคุณธรรมนัสซึ่งตอนนี้คุณธรรมนัสกำลังมีประเด็นถูกตั้งคำถามเรื่องความสัมพันธ์กับคนที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นตัวการใหญ่เรื่องนี้นะคะ
อ๋อ ที่มีภาพหลุดออกมาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ มีภาพปรากฏร่วมกัน แล้วเรื่องนี้ทางคุณธรรมนัสก็ยังไม่ได้ออกมาชี้แจงอะไร
ครับ
นอกจากนี้เนี่ยคุณไอซ์ยังแสดงความกังวลด้วยนะคะว่าถ้าเกิดไม่จัดการที่ต้นตอจริง ๆ ของแก๊งสแกมเมอร์เนี่ยปัญหาชายแดนไทยกัมพูชาที่ดูเหมือนคุณกันให้ความสนใจอยู่
ครับ ที่คุณกันทำเรื่องนี้อยู่
ใช่ค่ะ ก็อาจจะแก้ไม่ตกไปด้วย แล้วก็เหมือนตั้งข้อสังเกตนะคะว่าจริง ๆ แล้วตัวปัญหาอาจจะอยู่ใกล้ตัวคุณกันมากกว่าที่คิดก็ได้
อืม ส่วนเรื่องที่คุณกันบอกว่าถูกยกเลิกงานเสียรายได้ไป 600,000 บาทนะครับ คุณไอซ์ก็แสดงความเสียใจเรื่องนี้นะครับ แล้วก็มีการพูดขึ้นมาว่าเงินบริจาคที่เคยได้รับมาเนี่ย พอจะเอามาเฉลี่ยเฉลี่ยกันได้ไหม
อืม ค่ะ
พร้อมกับบอกว่าคุณกันก็ยังแปะเลขบัญชีรับบริจาคได้เหมือนเดิมนะ
ค่ะ แล้วก็ช่วงท้ายของคอมเมนต์นะคะ คุณไอซ์ก็ขอโทษ ถ้าหากว่าทำให้คุณกันไม่สบายใจ แล้วก็ยังขอร้องด้วยค่ะว่า อย่าพาทัวร์มาลงที่ตัวเองเลย เพราะกลัวจะโดนคุกคามเหมือนกรณีอื่น ๆ ที่เคยเกิดขึ้นกับคนที่มีประเด็นกับคุณกัน
ครับผม
แล้วก็ตอนท้ายโพสต์เนี่ยยังได้แนบลิงก์เกี่ยวกับการรับบริจาคของคุณกันในอดีตมาประกอบไว้ด้วยค่ะ
ครับผม ก็นั่นแหละครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นภาพรวมเนื้อหาการตอบโต้กันไปมาระหว่างคุณกันจอมพลังกับสสไอซ์รักชนก ก็คือเป็นข้อมูลตามที่รายงานข่าวเขารวบรวมไว้นะครับ
ใช่ค่ะ ก็เป็นการแสดงมุมมองแล้วก็ข้อความของแต่ละฝ่ายในประเด็นต่างๆ ที่เกี่ยวเนื่องกันนี้นะคะ